สหกรณ์นักเรียน โรงเรียนวัดพราหมณี ตามโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สวัสดีเราชื่อเจ้าขันเป็นไก่ประจำโรงเรียนวัดพราหมณี วันนี้จะพามาดูสหกรณ์พราหมณีว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
สหกรณ์ของเรามีเป้าหมายอะไรกันบ้างไปดูกันเลย
เป้าหมายของสหกรณ์
ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม
ช่วยเหลือกันมีระเบียบวินัยทำงานเป็นทีมตะปอก
ฝึกทักษะกระบวนการทำงาน
เรียนรู้การขายการทำบัญชีและการบริหารจัดการ
ฝึกการทำงานร่วมกันเป็นทีม
รู้จักการประชุมวางแผนและการทำงานร่วมกัน
ว้าว สุดยอดไปเลย และกระบวนการทำงานเป็นยังไง ไปดูกันเลย
กระบวนการทำงานของสหกรณ์
ประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนได้รู้จักกับสหกรณ์
เพื่อประกาศข่าวสารเกี่ยวกับสหกรณ์ให้ทุกคนรู้
เปิดรับสมัครสมาชิกสหกรณ์
ส่วนใครอยากเข้าร่วมก็มาสมัครกันเลย
แต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อมาบริหารสหกรณ์
โดยเลือกตัวแทนนักเรียนมาดูแลการดำเนินงานนะป๊อก
วางแผนและบริหารงาน
สมาชิกมอบหมายหน้าที่กันในการทำบันทึกบัญชีการตั้งราคาขายและการจัดสินค้าให้เป็นระบบนะป๊อก
ประชุมสามัญประจำปี
เพื่อสรุปผลการดำเนินงานและแบ่งปันผลกำไร
สรุปและรายงานผล
เพื่อตรวจสอบความโปร่งใสของสหกรณ์
โอ้โห มีขั้นตอนเยอะเลย แต่ดูเป็นระบบดีมาก เอ๊ะ มีแค่ร้านค้าเหรอ
ประเภทของสหกรณ์
กิจกรรมส่งเสริมการผลิตเพื่อการเกษตร กิจกรรมร้านค้าสหกรณ์ กิจกรรมสหกรณ์ออมทรัพย์
ประโยชน์ของสหกรณ์
ฝึกการทำบัญชี รู้รายรับรายจ่าย เสริมสร้างวินัยทางการเงิน เป็นยังไงกันบ้างสหกรณ์ของเราน่าสนุกใช่ไหมล่ะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสหกรณ์นักเรียนกันเถอะ ขอบคุณค่ะ
งานสหกรณ์นี่มันดีจริงๆ